สวัสดีครับ นิวคลองเจ็ดนะครับ นี่นะฮะปั๊มซ้ำนะครับ พระยอดนิยมนะครับ เกโคตรดีนะครับ เกโคตรดีนะ เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วผมยังโดนมาเลยนะครับ โดนมาหลายหมื่นเหมือนกันนะ แต่พระองค์นี้แท้นะครับ ก็ ถ้าเป็นพิมพ์ A อย่างนี้นะครับ ตอนปั๊มซ้ำ A เนี่ยนะครับ คือ A เนี่ยมีหลายหน้านะ ต้องดูดีๆ ถ้าใครมีนะครับ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ พระองค์เนี้ย ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่ไปซื้อเนี่ยไปซื้อมาทั้งในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบทอง อยู่ในกรอบทองนะครับ พูดตามตรงเลยนะครับ ว่าตอนที่อยู่ในกรอบทองเนี่ยไม่ได้มาดูข้างดูอะไรอย่างเงี้ย ดูว่าพระเนี่ย เรายังดู 50-50 เลยนะครับ แต่ว่าผมก็ สุดท้ายก็ซื้อมานะครับ ทั้งในเลี่ยมทองนะ ก็ ราคาก็ซื้อมาหลายๆหมื่นนะครับ หลายๆหมื่น พระหลวงปู่ทวดปั้มซ้ำเนี่ย วันนั้นน่ะเดี๋ยวผมขอเท้าความหน่อยนะ วันนั้นน่ะมีคนส่งมาบอกว่าเป็นปั๊มซ้ำ เป็นปั๊มซ้ำอะไร เป็นปั๊มซ้ำพิมพ์ ใหญ่ แต่จริงๆอ่ะมันเป็นพิมพ์กลางนะ คือวิธีแยกแยะนะครับ พิมพ์กลางกับพิมพ์ใหญ่เนี่ย แยกที่ขนาดองค์เลย พระเนี่ยถ้าเป็นปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่อ่ะ ปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่อ่ะ ลักษณะองค์เนี่ยจะใหญ่อย่างนี้ ใหญ่อย่างนี้ เหมือนพวกเตารีด A เหมือนพวกอะไรพวกนี้นะ ถ้าเปรียบเทียบหลังหนังสือคือหลังสือใหญ่ แต่ถ้าเป็นปั๊มซ้ำพิมพ์กลางเนี่ย ก็จะองค์ขนาดประมาณหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ พวกหลังหนังสือเล็กประมาณนี้นะ จะขนาดเท่าเหมือนหลังสือเล็ก ขนาดจะเล็กกว่า ปั๊มซ้ำเนี่ยถ้าแยกแบบกว้างๆนะ แยกเป็น ปั๊มใหญ่กับปั๊มกลางแค่นั้นแหละ แต่ว่าปั๊มใหญ่เนี่ยมีหลายพิมพ์นะครับ มีสองชายบล็อกแตก หน้า A ปั๊มธรรมดา คือแยกเยอะนะครับ แยกหลายหน้า A ปีกขว้างอะไรอย่างเงี้ย แยกเยอะ แล้วก็พระปั๊มซ้ำเนี่ยสำหรับผมนะผมพูดตามตรงว่าเป็นพระที่ เกค่อนข้างดีนะครับ เกค่อนข้างดีมาก พระองค์เนี้ย ปั๊มออกมาเนี่ย แทบจะไม่เห็นข้างเลยนะครับ เอ้ยแทบจะไม่เห็นเส้นเสี้ยนเลยนะ ตอนอยู่ในกรอบทองอะมองแทบไม่เห็นเลย แต่ว่าพอแกะมาจริงๆอะก็จะมีเส้นเสี้ยนดู คือพระพวกเตารีดปั๊มซ้ำพวกอะไรพวกเนี้ย จะค่อนข้าง เป็น จะพูดยังไงดีอะจะค่อนข้างจะดูยากกว่าพวกพระที่เป็นโลหะ พวกปั๊มหลังหนังสือ พวกเหรียญอะไรอย่างงี้จะดูยากกว่านะ แต่ว่าเทคนิคดูอะมันมีอยู่เทคนิคดูวิธีดูอะ แต่เบื้องต้นนะครับ ถ้าดูคลิปนี้นะครับ ถ้าดูคลิปนี้นะ ผมรบกวนย้อนไปดูคลิป เตารีดพิมพ์ C นะครับ ผมจะอธิบายคล้ายๆกัน เพราะว่าเทคนิคการดูพระปั๊มซ้ำกับพวกเตารีดเนี่ย จะดูคล้ายๆกันนะครับ พวกคราบยาดำพวกอะไรพวกเนี้ย อันดับแรกเลยนะครับ ปั๊มซ้ำองค์นี้นะฮะ ปั๊มซ้ำองค์นี้นะ ดูนะครับ หลังเรียบตึงนะครับ หลังเรียบตึงนะครับ หน้าลึกคมชัดเจนนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าพระปั้มซ้ำเนี่ย ปั้มซ้ำอ่ะเขาเอาไอ้นี่มาเขาเอาเตารีดที่หล่อไม่ดีมาแล้วก็มาปั๊มอีกทีเลยกลายเป็นพิมพ์ปั้มซ้ำนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ตั้งใจดูตรงนี้นิดนึงนะผมไม่รู้ว่าจะซูมเห็นหรือเปล่าแต่ผมจะพยายาม ซูมให้ดูนะว่า เทคนิคอะพระอะถ้าปั๊มมาแล้วอะจะเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นพวกหลังหนังสือคลิปเก่าๆของผมอะผมจะให้ดูตามร่องบัวตามเส้นเสี้ยนใช่ไหมจะมีเส้นคมๆนะ พระองค์เนี้ยพอแกะมาแล้วเห็นเส้นเสี้ยน เนี่ยครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะค้างไว้อย่างนี้นะเห็นตรงข้างหูที่เปิดไหมที่ผิวยาดำเปิดไปอ่ะ ที่ผิวยาดำเปิดไปเนี่ยจะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งเลยวิ่งคมมาก แต่ว่าถ้าตรงที่ยาดำปิดอ่ะตรงที่คราบยาดำปิดเนี่ยจะไม่เห็นเส้นเสี้ยนนะเพราะว่ายาดำอ่ะในพระปี05เนี่ยพระหล่อพระปั๊มเนี่ยจะหนานะครับพระจะหนายาดำจะเก่าเป็นธรรมชาติ เห็นไหมเห็นไหม นี่ดูนะฮะดูตรงนี้นะครับผมพยายามจะบอกว่า ลองดูรอยกระแทกนะรอยกระแทกข้างหูนะครับรอยกระแทกข้างหู นี่ฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งนี้มองไม่เห็นเลยนะครับมองไม่เห็นเลยนะ แต่ว่าถ้าลองส่องนี่ข้างๆอะไรพวกนี้ที่ตรงที่เป็นจุดที่เปิดอ่ะจะเห็นแต่เท่าที่ผมสังเกตมานะครับพระหลวงปู่ทวดปั้มซ้ำเนี่ย ส่วนใหญ่ข้างหูอ่ะจะต้องมีเส้นเสี้ยนจะต้องมีเส้นเสี้ยนคมๆแบบเยอะๆอ่ะจะเส้นนี้จะคมมาก เส้นคมเล็กกว่าพวกหลังหนังสืออีก นี่เดี๋ยวผมให้ดูหลังหนังสือองค์นี้นะแต่หลังหนังสือองค์นี้ก็ผิวข้างหน้าค่อนข้างจะหิ่งเส้นเสี้ยนก็ไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวดูนะฮะดูนะอันนี้ผมพยายามจะอธิบายเพื่อให้ พี่น้องนะครับที่ดูของนิวคลองเจ็ดเนี่ย ดูพระ เข้าใจวิธีการทำพระและเบสิกพระจะรู้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ เนี่ยอันนี้พระเนี่ย ผิวจะหิ่งปกติเนี่ยพอหลังหนังสือผมก็ขายไปหมดแล้ว ปกติเนี่ยเส้นเสี้ยนตรงนี้จะวิ่งเยอะแล้วผมจะบอกแทบทุก EP เลยให้ดูเส้นเสี้ยนตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอส่องพระตรงนี้ก่อน นี่นะเดี๋ยวรบกวนหน่อยนะครับลองดูนะ นี่ครับ เห็นเส้นศาสตร์ไหม เห็นเส้นสาดออกมาจากตัวนะไหม เนี่ยช่วงเนี้ย คือที่สิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายนะครับคือ พระเนี่ยพอปั๊มกระแทกมาก็จะมีเส้นเสี้ยนสาดใช่ไหมถ้าเป็นพระ เนื้อโลหะ ซึ่งปั๊มซ้ำก็เป็นเหมือนกันปั๊มซ้ำก็เป็นเหมือนกัน แล้วพระองค์เนี้ยถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยไม่ดำนะเอ้ยถ้าตรงเนี้ยดำนะ จะไม่เห็นเส้นเสี้ยนเลยเพราะว่ายาดำมันกบหมดนะครับ แต่ว่าถ้าส่องดีๆจะเห็นเส้นเสี้ยนนะ คือลองคิดจินตนาการดูนะครับว่า พระเนี่ยพอเรียบๆปั๊บใช่ไหม แล้วเขาปั๊มกระแทกซ้ำไปอีกทีปั๊บอะมันจะเกิดเส้นเสี้ยน เกิดรอยแตก เกิดรอยแตกนะครับ รอยแตกนี้ไม่ได้มีทุกองค์นะครับคือพระ ปั๊มซ้ำเนี่ยอย่าไปยึดมาก นะฮะนี่ดูนะรอยซ้อนรอยแตกนะเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้โคตรสำคัญเลยนะตรงนี้โคตรสำคัญเลยข้างหูเนี่ย ดูนะครับ และสิ่งที่จะให้ดู ถัดมานะครับคือยาดำครับยาดำเนี่ยทั้งองค์พระ ยาดำก็จะมีหลุดลอก นี่ฮะก่อนลอกยาดำเขาจะแข็งๆนะครับจะไม่ใช่รมดำนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมยาดำจะลอกก่อนๆออกไปคล้ายๆลักอะครับคล้ายๆลักในพวกตะกรุดพวกพระปิดตา คล้ายๆลักครับเห็นไหมยาดำจะหลุดจะลอกจะก่อนไปดูนะตามมือเห็นไหมครับ นี่นะฮะตามหัวเข่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะหลุดจะลอกไปแต่ถ้าเป็นพระหลังหนังสือเนี่ย อันนี้คือรมดำ รมดำกับยาดำไม่เหมือนกันนะครับลองดูนะครับเห็นไหม ยาดำจะหนาๆนะครับรมดำเนี่ย เห็นไหมรมดำกับยาดำจะแตกต่างกันนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับความคมนะครับ นี่นะครับ ลึกนะครับพระองค์จริงลึกนะครับ ดูนะครับ นี่ดูบัวนะครับ ผิวอันนี้พระมีแปะทองมาหน่อยๆนะครับ ดูนะครับดูหน้าดูตานะ ความคมชัดแล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคสำคัญเลยนะครับเทคนิคสำคัญเลยนะ เท่าที่ผมสังเกตอะ ปั๊มซ้ำเนี่ย มันจะเป็นแอ่งหน่อยตรงเนี้ยจะเป็นแอ่งเป็นร่องหน่อย เพราะว่าเขาปั๊มไงพระเครื่องปั๊มไปปั๊บเนี่ย เห็นไหมเส้นเสี้ยนก็จะออกมาตามเนี้ยเนี่ยเส้นเสี้ยนแต่เนี่ยลักษณะเนี่ย ตรงเนี้ย จะเป็นแอ่งเป็นร่องเนี่ยตามเนี้ยจะเป็นแอ่งเป็นร่องนะ อันนี้ใช้ดูประกอบได้นะครับ แล้วอันดับต่อมานะ ด้านหลัง เนี่ยบางทีเนี่ยพระนะครับถ้าพวกพิมพ์ปั๊มซ้ำเนี่ย หลังเนี่ยเห็นหลังอย่างเงี้ย ก็ดูแล้วรู้เลยว่าแท้เลยนะครับหลังนี่เหมือนพวกเตารีดเลยนะ เนี่ยพวกรอยตรงเนี้ยพวกเนี้ย สำคัญนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย พวกนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมาก หลังต้องใช้ประสบการณ์หน่อยนะครับอย่าไปยึดติดพระเนี่ยให้เท่าที่ผมจะบอกคือให้ดูโดยรวมดูโดยรวมนะครับไม่ยึดติดเหมือนพวกเหรียญหรือพวก หลังหนังสือนะให้ดูโดยรวมนะครับ เดี๋ยวมาดูก้นนะครับ เห็นร่องรอยการเก็บตะไบไหมครับ ต้องส่ององค์จริงนะครับ คือพอกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยชัดมันก็จะไม่ค่อยโฟกัสแล้วมันจะ ไม่เยอะครับเห็นไม่เยอะ ถ้าใครมีวิธีว่าพระเนี่ยจะส่องยังไงให้รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ก็ลองบอกผมมาหน่อยนะครับ ยังไงผมก็ดูคลิปอยู่ผมฝากกดติดตามหน่อยนะ คลิปนี้ผมจะทำให้ พยายามอยากจะทำให้เข้าใจเบสิกพระธรรมชาติพระนะครับ พระปั้มซ้ำพระเตารีดนี่เป็นพระในฝันของใครหลายๆคนนะครับ นี่นะฮะดูหลังนะธรรมชาติกระแสโลหะก็ใช้ได้นะครับ นี่ ตรงหัวเข่านี่เห็นไหมครับ สีผิวเนี่ย ร่องรอยการปั๊มเนี่ยใต้เท้าเนี่ยยังมีอยู่เลยครับเห็นไหม ปั๊มฉีก แต่ข้างหูเนี่ยจุดเนี้ยโคตรสำคัญเลยอะ เห็นไหมปั๊มฉีกไปนิดนึงแล้วก็มีเส้นเสี้ยนแล้วก็เป็นแอ่งกระทะนิดนึงนะฮะ พระเนี่ยถ้าส่ององค์จริงอะครับจะเห็นนะจะเห็นว่า เป็นเส้นเสี้ยนเยอะเลย แต่ว่าเท่าที่จะให้ดูเนี่ยคือพยายามจำพิมพ์ให้แม่นนะครับจำพิมพ์ให้แม่น จำคาบยาดำพวกเบ้าพวกอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเบ้าเนี่ย ธรรมชาติพระเนี่ยผมอยากให้เข้าใจธรรมชาติพระนะ พระปั้มซ้ำนี่ไม่ง่ายนะครับผมพูดตามตรงว่าไม่ง่ายนะเพราะว่า สำหรับคนอื่นเขาอาจจะดูเก่งกว่าผมหรืออะไรแต่ผมก็ยอมรับนะครับว่าบางทีมีตัวเก๊ใหม่ๆผมก็ยังโดนนะครับปั้มซ้ำมือเนี่ยดูมือเนี่ยจำพิมพ์พวกนี้ให้แม่นนะครับจำพิมพ์จำหน้าให้แม่น บางทีปั้มซ้ำเนี่ย ปั๊มออกมาอาจจะมีฉีกมีแหว่งบ้างแต่คืออยากจะให้จำภาพรวมนะครับแล้วก็ ให้เข้าใจวิธีการสร้างนะครับว่าพระเนี่ยเขาหล่อออกมาไม่ดี พระเขาหล่อออกมาไม่ดีแล้ว เขาเอาไปปั๊มอีกทีหนึ่งนะครับพระเขาหล่อมาไม่ดีแล้วค่อยปั๊มอีกทีหนึ่งก็จะเกิดเส้นเสี้ยน นะฮะเกิดเส้นเสี้ยนเกิดแรงกระแทก ปั้มซ้ำเนี่ยนะครับปั้มซ้ำเนี่ยนะถ้าพระบางองค์อ่ะผมเคยเจอนะ หนากว่าหลังหนังสืออีกเนี่ยหนาเหมือนเอาสององค์นี้มาประกบกันเลยอ่ะผมเคยเจอนะ นี่ ถึงปะวะ เนี่ยหนาประมาณเนี้ยหนาประมาณเนี้ย เนี่ยหนาตั้งแต่คำว่า made in เนี่ยลงมายันเนี่ย หนาประมาณเนี้ยหนาเนี่ย หนาประมาณนิ้วก้อยเนี่ย ปลายเล็บเนี่ยผมเคยเจอนะแต่พระองค์เนี้ยที่ปั๊มออกมาแล้วข้างบางอ่ะเนื่องจากปีกอ่ะ พอปั๊มปั๊บใช่ไหมแผ่นโลหะ ปั๊มปั๊บแผ่นโลหะมันก็ขยายตัวออก ขยายตัวออก คือปั๊มหลายทีอะครับปั๊มไปทีนึงเห็นไหมขยายตัวออก แต่พระบางองค์อ่ะผมเคยเจอนะหนาเตอะเลยนะครับ หนาเตอะเลยนะอันนั้นมีนะฮะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ การแยกแยะอะครับ ถ้าคนที่ไม่มีความรู้หรือว่าไม่ได้แบบว่าจำพิมพ์ได้แม่นๆจริงๆอ่ะผมอยากจะให้ดูเนี่ยพวกเส้นเสี้ยน พวกเส้นเสี้ยนพวกพิมพ์หน้าเนี่ยอย่าไปดูสับสนนะครับอย่าไปดูสับสนกับว่าพระของท่านเนี่ยเป็นเตารีดหรือเปล่า อันนี้คือปั๊มซ้ำนะครับไม่ใช่เตารีดนะครับอันนี้คือปั๊มซ้ำนะไม่ใช่เตารีด ก็ มีคน วันหนึ่งคนทักมาคุยทักมาถามคุณนิวครับอันนี้เป็นพิมพ์อะไรอะไรยังไง ผมพยายามแยกแยะให้นะฮะพยายามแยกแยะให้คืออันดับแรกอ่ะก่อนที่จะดูพระเป็นหรือก่อน ที่จะ เช่าบูชาพระก็ควรจะแยกพิมพ์พระให้ออกก่อนรู้ว่าพระของเราเป็นอะไรและอีกอย่างหนึ่งพระหลวงปู่ทวดเนี่ย พระหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาไม่เนี่ยดูนะฮะพระหลวงปู่ทวดเขาจะไม่เขียนปีนะครับจะไม่เขียนปีนะ เนี่ยถ้าสมมุติว่าคนไม่รู้อ่ะพระองค์เนี้ยเป็นพิมพ์อะไร คนก็คงบอกว่าเป็นหลังหนังสือและหลังหนังสือเนี่ยที่ทำแบบเนี้ย หลังสือใหญ่เนี่ยมีก็2ปีมี08กับ05แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าอะไรเป็น08กับ05พระองค์เนี้ยผมทำคลิปแยกเอาไว้นะคือพระหลวงปู่ทวดเนี่ยเขาไม่ได้เขียนนี่ว่าอันนี้ปี2505นะจัดสร้างปี2505อันนี้จัดสร้างปี2508ไม่ใช่นะฮะ และแยกพิมพ์ก็แยกเยอะนะครับอันนี้คือพิมพ์คางขีดนะ หนังสือใหญ่องค์นี้เป็นพิมพ์คางขีดนะฮะ เนี่ยเห็นคางนะครับตรงปากหลวงปู่ทวดอันนี้เขาเรียกว่าคางขีด คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกอะครับ แยกพิมพ์ให้ได้ก่อนเข้าใจธรรมชาติพระก่อน อย่าเพิ่งไปจำมากตำหนิอะไรพวกนั้นนะครับมันจำได้ครับจำได้ถ้าคุณมีเวลามากพอหรือว่า คุณศึกษาไปได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าอย่าเท่าที่บอกคือเราต้องเริ่มนับจากศูนย์ก่อนนะครับ ถ้าเรา เหมือนเด็กอะครับเด็กมันก็ต้องหัดเดินตั้งไข่ก่อนจะเดินก็ต้องตั้งไข่ก่อนอะไรประมาณนี้ครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าใครมีวิธีดูปั๊มซ้ำง่ายๆมีจุดดูตรงไหนอะไรไงก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะฮะหรือว่า โทรมาคุยก็ได้ว่าอยากให้ทำคลิปแบบนี้สไตล์นี้เป็นหลวงปู่ทวดปีไหนอะไรยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือไม่ก็ทักมาในแฟนเพจหรือใน LINE หรือว่าจะโทรมาเบอร์ผมก็ได้ว่าอยากทำรุ่นนี้รุ่นนี้นะเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อมาให้นะครับไปหาบูชาเช่ามาให้แล้วก็มาทำคลิปบอกพี่น้องให้นะครับแต่ว่ายังไงอ่ะสิ่งที่จะขอก็คือฝากติดตามหน่อยนะครับติดตามเพจนิวคลองเจ็ดหน่อยนะ เพจนิวคลองเจ็ดแล้วก็เป็นช่อง YouTube อ่ะ ติดตามให้ผู้ติดตามขึ้นหน่อยนะฮะคลิปจะได้รันนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะเพราะพระเนี่ยผมซื้อมาปั๊บเนี่ยผมซื้อออกมาจากบ้านเนี่ยคนรอซื้อผมอยู่นะครับมีคนรอซื้อผมอยู่นะลูกค้ารอซื้อผมอยู่แต่ผมก็ไม่ได้ขายเขานะครับ ผมเก็บ เอาไว้อัดคลิปก่อนนะผมเก็บเอาไว้อัดคลิปก่อนก็ยังไง ผมฝากหน่อยนะครับผมฝากหน่อยไปกดติดตามนะครับช่อง YouTube กับ Facebook นะครับถ้ามีปัญหาก็สอบถามมาได้ใน Line @new888 นะครับถ้าผมไม่ได้ตอบนะฮะบางทีแอดมินหรือใครอ่านแล้วไม่ได้ตอบอะไรอย่างเงี้ย ก็โทรมาได้เลยว่าสงสัยเรื่องไหนอะไรยังไงผมจะอธิบายเท่าที่ผมมีความรู้นะครับยังไงผมฝากด้วยนะนิวคลองเจ็ดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ